สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะ กาคลิปได้ลงไปบ่ทงบ่ทันกะกะขอโทษขออภัยเด้อลงไปบ่ตรงเวลาเวลากับพี่น้องจ้า อื้อนี่ก็ค่ำแล้วคลิปนี่ก็จักว่าสิเป็นมื้ออื่นบ่จักพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่แล้วก็เฮาแต่งหมากลำไยมาฝากพี่น้องพี่นงพี่น้องเอ้ย เป็นเวียงเป็นวินหักเอะๆบ่ยังแพ้ท้องอยู่บ่ได้หมากลำไยมาฝากน้องสาวแล้วก็สิไปฝากเจดำบ่าวบอยน้องเตา แล้วก็เฒ่าแม่ยังใส่ธงให้อ่าเจตวนแล้วก็
สบายดีพี่น้อง
แล้วก็น้องแทนพี่น้องเอ้ย ยายผู้ถั่วบ่เทิงก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยกินสำกันเจ้าของผู้เอามานั่น เต็มสอบหนึ่งก็สิกินสำกันให้ติดให้ผู้ทงละสองโลสองโลเอาอย่างมาเอา จำกันเบิดแล้วก็สิไปให้ เจดำ
ของเสี่ยวจะนะ
บ่าวบอยหน่อไม้นะบ่ได้ให้ไผ อ่าได้หน่อไม้มานะจักจักหน่อว่ามีแต่หน่อสำนี้แหละ
เห็นอะไรไปอุ้มผ้าขนมใหม่
<laughs> เขาเผาให้น้ำไร
เขาบอก
อืมเผาน้ำแล้วก็ตัวเป็นน้ำบ่ฮอดสิบเหี่ยวซ้ำมันใหญ่ อีเมเราเช็ดน้ำไม่สมกินมันเป็นจังกินน้ำกันว่ะ
เอาเขาเผามาเรียบร้อยกันว่าเห็นดำ
เจดำคือกัน เผาแน่ตัวเป็นแน่ตัวเป็นน่ะบ่หลายหน่อสิน้ำไม่สมแล้วก็ตัวน่ะเพิ่นสิซอยใส่ตู้เมียนไปซุป ซอยคั่นคั่นน้ำมันน้ำมันออกคันเด้
เขาได้ลายไอ้บ่
ตัวเผาน่ะสิมันสิบกว่าเนาะเพราะมันเหี่ยวใหญ่
เพราะว่าเฮ็ดกระสอบขาดนะก่อนก่อนน้ำมันเผา
ห้วยดำบ่นี่น่ะส่งนี่ก็ดำ
เออน้ำมันเผาก็ได้แบบนั้น
ไปพี่น้องไปพ่อกันอยู่โนนสูงอีกเนาะ แล้วว่ากันบ่พ่อคนอยู่โนนสูงก็สิปาเมียนแล้วก็สิลงไปหาเจดำเนาะพี่น้องนี่เด้
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้เอามาให้เลยกับเจ้าของลำไย
หมากน้อย หมากน้อยหักหวานหวาน
สุภาพกันลงมาก่อนค่ะ
อืม
ผักใหม่มาให้
เปิดมาพะเปิดเจอกางเกงใน <laughs> เจอลูกระเบิด <laughs> หมากลำไยเอ็งไปเอามาแต่พูน
สวัสดีพี่น้อง
อุ้ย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 
โหกระดาษมาข้อ
อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยเอาลูกเอาถือเอา
ไม่ไม่เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจไปแทงเร็ว
โอ้ยอีมามึงกูหนัก
เต้าใส่
อันผู้แลเอามาแต่เอฟซีใหญ่บ้านเมืองส้นผู้ละ
เธอไปเอา
หน่อไม้นั้นได้
เธอไปเอา
ตัวดิบมันน่ะอีเมลเราเช็ดไม่สมบ่ได้หอดซิปเหี่ยวสัมันใหญ่ห้ามเลยห้ามพี่ มันเลยเอามาพอได้มันหนาขี่รถจักรไปอ้างพอแท็ก ดำอยู่เที่ยงโย
อยู่แต่ว่า เอามือ
อภัยภัยโอ้ยเรือตะกาบกำลังอยู่อภัยไปเอาหน่อไม้ กินแล้วแกงมันน่ะ ลงไปหาเจดำกับบัดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นได้เศร้ากันขากบ่ซองแล้วบ่บัดนี้ สงสัยขายอยากมีน้องพี่น้องเอ้ยอยากมีน้องน้องมินนี่
น้องจะเอามาเนาะ
จัดถอนสินเลย
เอาบ่เลยเนาะ
อืมเคยหล่ะเอ้ยเอ้ยตาเขียวซื้อ ตาเขียวไปพี่น้องลงหาเจดำ หึแดดๆนี่นะ ว่าได้สิลงเลี้ยงงัว ของจ้าขี่รถลงไปผมพ่อเจดำเทียงหนังเงอะทงได้คือกันสำกันเมดก็สิลงไปหาน้องเต้าผู้ใดพี่น้องเอ้ย เออ เจดำบ่พ่อสงสัยประหลาดผู้บ่าวเลยล่ะ ในมือใหม่จังมาหานางนั่นแหละนางบ่มีโทรศัพท์ติดต่อนางบ่ได้อยู่ไสกับบ่ฮู้ซ้ำลงไปหาน้องเต้ากันบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยมาหน่อยมึงเอ้ย คำผู้ มาฮอดแล้วจ้าพี่น้อง พ่อมาหากะฮอบ่ว่าน้ำพ่อเมื่อพ่อก็สิเมื่อปลาอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้ย พ่อมาหากับบ่ว่าน้ำพ่อเตาเอ้ยดูพี่น้องทำเป็นมาทำเป็นมาคอย โหเอ้ยโห
มาแอบเบิ่ง
มาแอบเบิ่ง มาแอบเบิ่งแล้วกัน
สบายดีพี่น้อง
เอ้าเอ้าเอ้า
พี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง อย่าลืมเด้อคนเฮานะ
<laughs>
คนเฮากับเปรียบเสมือนกับอัน เหรียญหั่นแหละ
กลับด้าน
อืมมันมีสองด้าน
แมนคือผ่ามือนี่ใช่ไหมจึก
แม่น
จึก โอ๊ยมือกูดำ
มันมันมีดีกับมีร้าย
ถูกคนเนาะ
แม่น
บ่มีผู้ใดดีตลอดแล้วก็บ่มีผู้ใดชั่วตลอด คนดีกลายเป็นคนชั่วคนชั่วกลายเป็นคนดีแล้วก็ดีชั่วปนกันอยู่ในตัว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 ทุกคน
แม่น
จ้ะ
ทุกคนนะมันต้อง
จ้ะ
มันต้องมีความร้ายแล้วก็ความดี
จ้ะแมนจ้ะ
แต่กูยังบ่เคยแต่กูยังบ่เคยมีความชั่ว
เฮาต้องคิด <laughs> เฮาต้องคิดในแง่ร้ายแล้วก็แน่ดีปนเปื้อกันพี่น้องอย่าเพิ่งตัดสินคนในที่แง่ร้ายเนาะจ้ะเนาะก็มาหาเฮือนน้องเต๋าเลย
โอ้ยมันสิหนีบมือเบิ่ง
เอาโอ้กูจนตื่นหมักลำไยมาฝาก
เบิ่งกูถักปากแท้ เดี๋ยวเสื้อประตูคืนจักหน่อยนี่
เจดำน่ะบ่อยู่เอ้ยป้าเอาไว้น้ำหนองสาวหลา
มันไปไส
ไปเลี้ยงงัว
โอ้บ่มันเป็นอัดกูบ่าวกูบ่าวบ่จ๊ะ
ย่านแม่นอยู่กูเบิ่งคักแล้ว
อีดำนี่อื้อมึงเด้อดำ กูบอกว่าคันสิเอาน่ะเข้ามาขอผู้ชายน่ะ
ให้เขาเกาะและเสียเนื้อเสียตัวเลยได้กู อืม
ให้เขามาขอจบด
เดี๋ยวจะให้แม่ลูกีสี่แบ่งให้ยายน้ำยาย กับน้องจิงหรีดยังเมื่อหน้ากับน้องเดือนพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
น้องเอิญน้องแทนเนี่ยเขามาเอาเองเขาบ่ได้ไปส่งพี่น้องเอ้ย ลูกหลานก็ได้กินเบิดทุกคน
ได้ยินแต่แหละเจไม่ได้ยินแต่เจหน้าแดงว่าว่าเจแสดงไปไปไปใส่กระปัว
อืม <laughs> หลักไปกับผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยไปชมวิวอยู่ริมแม่น้ำเซฮะ มาพี่น้องออกมาหน่อยโซ
อ๋อ
มา กำลังสิมา
<laughs>
<laughs> มาจิ้นในโซ โซ
ว่ามวนๆเฮ้ย
โซ พี่น้องพี่น้องจะหายเขาอีกว่ามาลูกมามาขึ้นมาลูกขอบอยเมื่อไรหิมะแต่งเอ้ย
ฮะเออ
เออเบิ่งอยู่นี่
กินหมักลำไยเลยเห็นบ่นะ นั่นน่ะอันนี้ก็
ไง ยาน
เออเดี๋ยว เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูมึงห้ามผมห้ามเห็นอะไรคืนนี่นะมึงต้อง เออนะแต่ของบ่อยากยืนเลยเดี๋ยว
มาพอพอลูกสี่ก็ลองค้นสมบัติไปให้แม่เฒ่า ไปกวน
เดี๋ยวมาเบิ่งกล้อง
ไปกวนอ่าไปกวนอันเวลาทำกิจงานทำการลานเรา โอ้ยรถไถนะก็ได้
ไทยกับไทยนี่
ลางๆลางๆ
ได้มันพอดี ม่วนนะ อันพามันในเกรอบอืม อืม
เมื่อยหลาย
โอ้ยเกรถเดียวเมื่อยเลย
อันคือบ่ไปซื้อน้ำเย็นมาใส่ติ๊กไว้ให้ผัวกินน่ะแต่งเอ้ย
เกเบิดมือ เบิดมือกูได้จะว่าเมื่อย
แก่แล้วจักรถแล้วก็
ถ้ากะสิเกรถเดียวนะรถที่สองของมึงเอาเบิ่งลูกอันฟัง
อ่าลำไยนี่ป้าผัวใหญ่อะไรนี่
เออนั่นนั่น นี่ว่าครับวานนี่นะ ญาติกัน
มึงน่ะขึ้นมานั่งพี่
อืม ญาติจะกินสิว่า
แบ่งให้ยายหน่อยเด้อ
โอ้เต็มละ
เออ
อ่า อันนั้นมันเก่าหัวเลย เธอจ้า
เกาหัวโอ้ เกาเฮียงเลย
เก่าหัวจะยอกยอก
มัดเข่าติหัวน่ะนั่งลงอ่ะ
อ่าสวัสดีปาโล
อ่ะนั่งลงกินลำไยนี่
อ่าอ่านั่งลงล่ะ
อย่าไปเฮ็ดมาหน้าต่างนะ
กูสิไปเห็นมันไงแก เออดูเนาะอันเอาในต้นหมดเขาสื่อต่อ
อืม อ่าเขาซื้อมาให้โลสองพันกีบกูก็ไปเอาเงินให้เขา
อืม
แทนทุนเอาเขาจะเอามาส่งให้
บ่ได้ขายเขาบางคนเขาขายในร้านอยู่มีอ่ะ
เขาจะเอามาส่งให้
อืม
อ่ะนั่งลงลูกละนั่งลงมามามานั่งลง
อืม อืม
อ่ะนั่งลงนั่งลงเอออ่ะ
อืม อื
อ่ะ
ม
อ่ะกินลูกกิน
โยม
แกกินมึงด้วยฮะแนวหมักบ่แม่นบ่
อืม อืมเขาเขาซื้อไปหยาไปเห็นมันกระปนกันแล้วสุกระดูกสุกระดูก
อืมอืม อืม
คือบ่ได้เอิ้นแล้วไปใส่เด้เนี่ยมันเต็ม
เราอยู่ในหันแหละ
คือบ่ได้เอิ้น
เดินแยกแยกตัวเป็นพวน่ะออกเครื่องโลหะตัวเป็นเพื่อนะ
อ่า อืมอืมไปแล้ว
เอาบิ๊กเครื่องบิ๊กเครื่อง เออก็จะหายระเบิด
เนี่ยเก็บมาสิ
อืม
เขากินกันอีกสองคน
มึงดูหยอกกันจะเหือแตกเหือแตนปุ๊ หัวจนเปียกเตา สิเมื่อน้ำเถาอยู่
เขากินสอง
พอบอยเมื่อแหละมาได้มาเว้ากันได้พอบอยเมื่อแหละได้ เร็ว
อืมมันเลยก็คือถามหาอยู่
อืม มามามาขึ้นมา
ใช่ก็ จากมันจะเป็นเวท เอานั่งล่ะมึงแม่สิแก้ให้ก็ได้
ป้ากระโตจนเหนียวอีแต่งเอ้ยจะเหม็นสะอาด
เหนียวแล้วห้องหยอกกันเหือออก
หยอกกันน่ะ หยอกปะหยอกปู
อืม
บ่นอนหมุนหมด
เหือ
<coughs>
มันได้มันอย่างอื่นเด้อ
พอลูกสี่ไปหาเฮ็ดปวกก็สะเบิ่งสิเบิ่งเฮ็ดปวก
อืมเด้หมกระทะฮะ อืมเนี่ย
ป้าแต่งเอ้ยมึงมาเบิ่งดูนี่ลูกมึงเฮ็ดนี่แต่งมาเมียนนะแต่ง มาเมียนแม่ ป้าน่ะพี่น้องได้ลายเติบได้
อืม
พอดีกินแรง
ไปมาหรือบอนดอนกับมัน
อืมพี่น้องเอ้ย
ขั้วอยู่หมองเดียว มันหยวก
แซ่บบ่ลูก ฮะแซ่บอยู่บ่ น่า <laughs> อ่ะสบายดีปะลุงก่อนเร็วๆ เอาไว้พอบอยเมื่อไรเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ปะเดียลุง
อ่ะเฮ็ดดีๆถ้าบ่เห็นซ้ำเอาใหม่ๆเอาใหม่
สีปะลุง
เอ อคิดฮอดเด้อ
เยี่ยมไป
กินฮอดบ่บอยอีกแล้วโอ้ยหากะเมื่อวีด อ่ะให้กินให้กิน อืม ตามกับเพื่อนางลูกนางอายเห็นได้ก็ได้ หันหน้ามาหาเฒ่าพี่นะนั่งดีๆลูกนั่งดีๆพระชินั่งแนวนั้น นั่งดีๆเออว่าไอ้นั่งคือผู้หญิงแต่น่ะเตื้ออี <laughs> สิเมื่อน้ำเฒ่าอยู่
แบบมึงอ่ะ
อันงว่า หยานแห้งบ่งัวนะ
ว่าอะไรอ่ะ
หยานหาแล้ว โอ้ย สั่งเด้ แซ่บอยู่บ่มักลำไยไม่เท่านะ
แดะแดะ
แซ่บมาแล้ว แน่มันขาวหำเลย ว้าย เจ็บมันแดก โอ้ย จากมือไปบ่เล่นน้ำพอบอยเถาสิพาไป
ดันเนี่ย
หยันงัวอีกเลย
มันบ่มักสาดอะไรนี่มันบ่คืออันตัวเฮาซื้อตัวนั้น
หยันงัว
ตัวซื้อตัวเป็นร้อยห้าสิบตัวตัวปูเพิ่นใต้โอ้หายไปเลย
คือสิหมักเนาะลำไยนี่เนาะ บัดพอบอยมาพอเว้านำพอ ปุ๊บตั้งแต่หลักยิ้ม อีกสองโหลดสิบ่เบิดบ่พอลูกสี่ อีกสองโหลดสิบ่เบิดบ่
เขาคือจะไปลายไปได้หรอกไปได้แค่สองสามละ
เฮ้สาวบ่ได้ใหญ่
บอกรถมันยางแดง
โหลดบ่ดีโอ้ย จบข่าวซะนะ <coughs> พามันนี่ก็แก่เมื่อให้เล่าแล้วเด้อพามันนี่เด้อ โอ้ยอืม อืม เอาสารออกไปตากแดดมาสั่น
อันนี้สาดค่ะ
เห็นมัน มันเปียกทั้งพื้นพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำเป็นเป็ดเพราะว่าปูนเด้
ผ้านะคะเพื่อนจะมาใส่ใน
ปูนมันยังเปียกมันหึงไปพุ่นแหละมันสิเศร้า
ผ้าใส่ใส่
โอ้จนข้างย่อยจนย่อยข้าง ผมน่ะยาวไว้อยู่แถวเตายาวอยู่แต่ผมน่ะ อ่ะกินกินกิน แกกินนั่งดีๆอย่างงื้อหัวเข่านะแต่จูเสียออกมาได้หั่นน่ะ อย่าจูเสียออกมาได้หั่นน่ะ ไม่ให้กระเดือนกินน้ำเด้อไม่ให้พ่อกินน้ำ อันนั้นแม่ลูกศิษย์เพิ่นจงมาให้ยาย ยายเต็มกับน้องจิงหรีดพี่น้องเอ้ย แบ่งกันกิน แซ่บแห้งบ่ หืม
แดะ
แซ่บมันแล้วโอ้ยโอ้ยสั่งเด้ <coughs> แซ่บมันแล้ว โอ้ระยะห่างพี่น้องพอกันคลิปหน้า เอาลำไยมาฝากเด็กๆแล้วก็ฝากยายมาตั้งแต่พุ่นแหละเออน้องแต่ละคน พอบักดำก็ยังบ่ติดต่อมาเลยบอกว่าให้ให้คำตอบเฮาเด้อโทรไปหาโทรเบอร์ลาวพี่น้องเบอร์ตั้งโต ยังไม่ให้คำตอบฉันเลย ขอบคุณทุกๆคนเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณ เอฟ ซี และกับผู้ใหญ่ใจดี ที่ช่วยเหลือคนทุกข์ยากไร้ที่ กดเบิ่งกดชมซุมเฮาเนาะถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีมื้อนี้ แล้วก็บ่มีคนตั้งช่องให้ก็บ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลาพี่ลาน้องก็เป็นส่ำนี้พี่น้องเอ้ยสำบายดี